ครับ วันนี้นะครับครูเบียร์ก็จะมาเฝ้ารับเสด็จในหลวงและราชินีนะครับ วันนี้เนี่ยคนมาต่อแถวกันหนาแน่นมากเลยนะครับ และครูเบียร์ก็จะมาทูลเกล้าถวายพระพุทธรูปนะครับ นี่นะครับก็ให้ชมบรรยากาศกันนะครับ ประชาชนพร้อมใจกันใส่เสื้อเหลืองครับ และนี่ก็คือครูเบียร์ก็ได้เจอลูกศิษย์ของครูเบียร์นะครับ แล้วก็พาครอบครัวมาด้วยนะครับ และวันนี้พ่อของครูเบียร์ก็มาเป็นจิตอาสานะครับ และจะเห็นได้ว่าประชาชนก็โบกธงนะครับ แล้วก็ส่งเสียงนะครับทรงพระเจริญทรงพระเจริญนะครับ ตอนนี้นะครับครูเบียร์ก็เตรียมตัวนะครับทูลเกล้าถวายพระพุทธรูปแล้วนะครับ บรรยากาศก็ตื่นเต้นนะครับ แล้วก็รู้สึกปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็รอเวลาเรื่อยๆนะครับโอ้โหขนลุกมากเลยครับ และนะครับครูเบียร์ก็ได้ทูลเกล้าถวายพระพุทธรูปนะครับ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับที่ได้มารับเสด็จนะครับในหลวงและก็ราชินีนะครับ ถือว่าเป็นบุญอย่างยิ่งเลยนะครับในชีวิตครั้งหนึ่งครับ